ค่ะก็เราก็ร้องเพลงไปหลายเพลงแล้วเกี่ยวกับ คุณประจินวันนี้นะคะ แล้วก็เราก็มีมี อะไรนิดๆหน่อยๆที่เรา อยากจะพูดความในใจนะคะว่า อยู่กับคุณประจินมาสามคิดว่าสามสิบห้าปีนะคะสำหรับผุดนี่ ได้อะไรหลายๆอย่างจากคุณประจิน เเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อน แล้วก็เป็นครู ซึ่งได้จากคุณประจินเนี่ยคือวิธีการร้อง ใช้คำภาษาไทย คุณประจินนี่เขาจะแบบจะเน้นมากเรื่องภาษาไทยเนี่ยต้องร้องให้ชัด ไม่ก็ต้องไม่ไม่ใช่ใหม่ คือถ้าเราร้องร้องร้องเพลงไทยเพลงไทยเพราะเพลงไทยนี่ภาษาไทยนี่มันมันไพเราะมันมีเสียงสูงเสียงต่ำมันไม่เหมือนเพลงสากล ถ้าเราจะไปร้องเพลงเพลงไทยเป็นเป็นเหมือนตัวโน้ตนะคะโดเรมีฟาโซลาที อันนั้นถ้าเรายกตัวอย่างว่า เพลง เมื่อเมื่อลมพัด เมื่อลมพัดใบไม้สะบัดโบกมือเรียกใครดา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  ถ้าเราลองเมื่อลมพัดใบไม้สะบัดโบกมือเรียกใคร มันก็ไม่เพราะเพราะไหมคะไม่เพราะนะคะก็ต้อง เมื่อลมพัด ใบไม้สะบัด โบกมือเรียกใคร ใช่ไหมคะมันก็เพราะใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับเพราะครับ
นี่คือวิธีหมายความว่าวิธีการร้องแล้วก็การใช้ภาษาไทยของคุณประจินนะคะจะได้ได้จากคุณประจินเยอะมากเลยแล้วก็ทั้งทั้งหลายๆอย่างพี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยมีอะไรที่จะพูดถึงคุณประจินไหม
เอ่อพี่จีนขอขออนุญาตเรียกว่าพี่จินเพราะพี่จินกับผมค่อนข้างจะสนิทกันมาก พี่จินให้อะไรผมเยอะมากๆครับเวลาพี่จินเป็นผู้ให้จริงๆครับ
ที่เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งหลังจาก สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้ว เราก็เลยนึกถึงเขามากที่สุดนะคะแล้วก็
ครับ
เราไม่มีวันลืมแน่ๆ
ครับพี่จินจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปครับ
มีเพลงเพลงหนึ่งที่จะมอบให้กับ นึกถึงคุณประจินทรงเผ่านะคะ แล้วก็มอบให้กับทุกๆท่านด้วย เป็นเพลงซึ่งอยู่ในชุดอัลบั้มชุดใหม่ของของผุดเองนะคะ เป็นผลงานของ คุณครูสง่าอารัมภีรคำร้องทำนองศิลปินแห่งชาตินะคะ ลองฟังดูค่ะ สุดฟากฟ้า แสนไกล ถ้าแม้ได้ รักกัน สุดฟ้า นั้น สั้นนัก ยอมรับรำพึง ยิ่งสายลม แสงเดือน เตือนรักให้ คะนึง ยิ่งนึกถึง ความหลัง และคำสัญญา ถึงสิ้นดิน สิ้นฟ้า มหาสมุทร รักเราไม่ สิ้นสุด เสน่หา จะอยู่คง คู่เคียงดินและฟ้า ด้วยศรัทธา สองเรา คงมั่น สุดฟากฟ้า แสนไกล ถ้าแม้ได้ รักกัน สุดฟ้านั้น สั้นแท้ แพ้ความรักเรา ถึงสิ้นดิน สิ้นฟ้า มหาสมุทร รักเราไม่ สิ้นสุด เสน่หา จะอยู่คง คู่เคียงดินและฟ้า ด้วยศรัทธา สองเรา คงมั่น สุดฟากฟ้า แสนไกล ถ้าแม้ได้ รักกัน สุดฟ้านั้น สั้นแท้ แพ้ความรักเรา ขอบคุณมากค่ะ